ของด้วยครับ
ก็ เดี๋ยวกินป่ะ กินหนมป่ะ มา
พี่ชอบ
เดแท็กก่อนแท็กแท็ก แท็กแท็ก เอานมไป
พี่ชอบเด็ก
นมไป อ่า ชอบกินแล้วเกิน
เก้า
นมหอมหอม อืม
ครึ่งชั่วโมง
กินอีกเปล่าอ่ากินแท็กแท็กก่อน แท็กแท็กแท็ก กูว่าขนมมันต้องหมดบ้านแน่ๆเอ้า ชอบชอบชอบกินขนมหอมหอม
ถ้างั้นพี่ขอ
อืม
พี่เอกสองสองได้ไหมอะ
รู้ดี
จะลองบอก
เป็นหมารู้ดี
ไม่กล้าพูดพี่สงสารคนอื่นพี่กลัวจะเขิน
ไหนดูดิ
ไม่ก็ได้นะ
เท่หล่อหล่อเลยมึง <laughs> อินดี้มองกล้องหน่อยลูก นั่ง นั่งก่อนนั่ง นั่ง นั่งจะแดกไหมเนี่ย จะแดกก็นั่ง ต้องมาออซอ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาซอนั่ง นั่งก่อน นั่งเร็วมาแท็กกันก่อนเร็วนั่ง ดูดู ดูมันดูมันเอาเอา เอาเอา นั่ง นั่งต้องมาต้องมาออซอ นั่งก่อน จะกินไหมเนี่ย กินเปล่า ไม่กินแล้วเยี่ยมอย่าขอกูนะ มึงอย่าขอกูกินนะ อย่ามายุ่งกับกูนะ <laughs> เนี่ยหมาหมา